วท5223 ตึม รู้สึกจะมีคันหนึ่งตามมาข้างหลังรถเขมิ้นล้วน ผ่านเลย ได้ยังพูดเลยนะมึง
9126ไปได้ไหมครับ
มันจะภาคใต้นั่นมั้งนี่ ดูมามันลง ทางที่เป็นไปตรวจอยู่ทหารพราน กองร้อยผู้กองสิงกันนั่น
ออกมาแล้วครับเต็มรถเลยครับรถ10เป็นรถ10ล้อนะครับออกจาก หน้ากองร้อย ทหารพรานที่1302นะครับออกไปแล้วครับ ทั้งปิกอัพทั้ง10ล้อนะครับ เต็มคันเลยครับ